สวัสดีเพื่อนๆนะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูมะเดื่อฝรั่งที่เราชำนะครับ และทีนี้วันนี้สำคัญที่สุดก็คือผมจะพาพี่ๆมาดู สัตว์ชนิดหนึ่ง ที่บางทีเราคิดว่าเขาอาจจะเป็นศัตรูของใบมะเดื่อฝรั่งอ่อนๆนะครับ และสัตว์ชนิดนั้นก็คือ เทเดเด <laughs> คือหอยทากนั่นเองนะครับ หอยทาก อันนี้เนี่ยผมปล่อยให้เขาอยู่ในนี้เลย นี่มาดูตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็มีอีก ตัวหนึ่ง นี่ เห็นไหมครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าหอยทากนี่เขาจะกินยอดอ่อนที่ มันงอกออกมาหรือเปล่า นี่ นะครับ แต่ว่าวันนี้จะพามาดูและเท่าที่ผมสังเกตนะตะกี้ผมลงคลิปสั้นนะเป็นคลิปช็อตไปพี่ๆสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ หลังจากที่มีหอยทากตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับ เขาเดินทางมาจาก ตรงนี้ แล้วเขาก็เดินมา ทางใบต้นนี้ นะครับ แล้วก็เดินมาจนถึง ต้นนี้ นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ก็คือหอยทากเนี่ยเขาจะไม่กินยอดนะครับ จะไม่กินยอดของมะเดื่อฝรั่งอ่อนๆนะฮะแต่เขาจะกินตรงมะเดื่อฝรั่งที่ตายแล้วก็เปื่อยแบบนี้ เนี่ยเราสังเกตดูนะ ครับ อันนี้คือจริงๆแล้วผมครอบแล้วทีนี้ผมเปิด คือเปิดออกมาเลยเพราะมันเป็นยอดอ่อนที่อ่อนมากนะครับ มันก็เลยทำให้ยอดเนี่ยเปื่อย พอยอดเปื่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเขามากิน กิ่งนี้ก็เช่นเดียวกัน กิ่งเนี้ยมันเป็นกิ่งเนี้ยเปื่อยลงมาฝั่งทางนี้ก็เปื่อยลงมานะฮะแล้วที่เราเห็นใบไม่ใช่ใบสิกิ่งเนี่ยที่ไม่มีเปลือกเนี่ยก็คือ หอยทากเนี่ยเขาจะกินนะครับ เขาจะกินตัวเปลือกที่เปื่อย เนี่ย เห็นไหมครับที่เปื่อยเนี่ยจะไม่มีเปลือกแล้วหอยทากเขาก็กินเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เดินมาทางเนี้ย เดินผ่านใบเนี้ยมาตะกี้นะครับ ค่อยๆเดินมาแล้วก็มาหาต้นที่เปื่อยก็คือต้นนี้อีก เนี่ยพอยอดเปื่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นอาหารของหอยทาก นะครับซึ่ง ใบหรือว่ายอดอ่อนที่แตกออกมาเนี่ย เขาจะไม่แตะต้องเลยนะครับ นี่นะฮะ วันนี้ก็เลยพาพี่ๆมาดูนะ บางทีหอยทากเนี่ย จะตกเป็นจำเลย <laughs> นะครับจะตกเป็นจำเลยแต่ผมไม่แน่ใจว่าที่บ้านพี่ๆเนี่ย หอยทากพี่ๆกินหรือเปล่านะยอดอ่อน <laughs> แต่ที่เนี้ยเขาจะกินแต่เฉพาะที่เปื่อยๆแบบนี้นะครับนี่ พอยอดเริ่มแบบเปื่อยเสร็จปุ๊บเนี่ย นะฮะเขาก็จะเริ่มเกาะแล้วก็ค่อยๆกินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปมันน่าจะอร่อยนะ หรือว่าเราจะเอามาชิมลองดู <laughs> <laughs> นะครับเพื่อจะได้อายุยืนเหมือนหอยทากนะ นี่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยพามาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีสัตว์ที่เราคิดว่าเขา เป็นศัตรูของพืชเราเนี่ยนะฮะบางทีเขาอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะครับ คลิปนี้ก็คือเมตตาธรรมค้ำจุนโลก <laughs> นะครับ วันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนนะครับพามาดูเฉยๆนะเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะพามาดูใหม่กันใหม่นะครับอย่าลืมเข้าไปดูที่ช็อตนะตอนที่เขาเดินทางผ่านต้นนี้นะฮะคลิปเดี๋ยวผมลงคลิปไว้นะครับ เป็นคลิปสั้นนะตอนที่หอยทากกำลังคลานมาแล้วก็มากินต้นนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรมก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแด่ตัวท่านและครอบครัวคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตน้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ